สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับเชฟไฟตาสองชั้นนะคะ เชฟคันนี้นะคะ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลดราคาประหยัดใครๆก็ชอบใช่ไหมคะ เอาไปใช้กันได้ค่ะ สบายๆนะคะ รถอยู่ราชบุรีค่ะ รถบ้านมีเล่มนะคะ รถปี ศูนย์เจ็ด ไฟตาสองชั้นนะคะ ภายในสีครีมค่ะ เป็นรุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตาหวานนะคะ คัสซีสวยเครื่องดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ เล่มบุคคลค่ะทุกท่าน สภาพเบื้องต้นก็ตามในรูปเลยนะคะ ภาษีพรบหกแปด เดือนเมษายนนะคะ ราคาเงินสดตามสภาพค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจทักนัดดูรถทดลองขับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำตามข้อมูลเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ก่อนจากกันส่งสติกเกอร์ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ